สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูออฟอีกครั้งในช่องห้องเรียนเพียงครึ่งป.1/2 นะคะ วันนี้เด็กๆหยิบสมุดท1ขึ้นมาเลยนะคะ เราทำมาหลายสัปดาห์แล้วคุณครูเชื่อว่าเด็กๆคล่องแคล่วอย่างแน่นอนนะคะเอาละค่ะ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือเขียนวันที่นะคะ วันนี้วันอังคาร วันอังคาร ที่ 20 แล้วนะคะ ผ่านไปแป๊บเดียวเด็กๆของครูยังลายมือสวยกันอยู่เนาะ เดือนกรกฎาคมคุณครูก็พยายามจะเขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ แล้วก็อยู่ในเส้นให้มากที่สุดนะคะ เด็กๆก็ค่อยๆทำแล้วก็ใจเย็นๆไปกับคุณครูออฟด้วยนะคะ กรกฎาคมปีพุทธศักราชนะคะ 2564 ค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆเขียนวันที่เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเขียนคำสั่งกัน วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ สะกดคำแจกลูกนะคะ เหมือนเดิมเลย ทุกๆเช้าที่เราได้เรียนกันนะคะ เพื่อเป็นการฝึกปรือลายมือ แล้วก็ฝึกการเขียนเพื่อส่งผลสู่การอ่านของนักเรียนด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมี 5 คำเหมือนเดิมค่ะ เป็น 2 พยางค์นะลูกนะคำที่ 1 ค่ะ คำว่าตาขำ นักเรียนลองสะกดตาขำกันนะคะ ตออา ตา ขออำ ขำ ตาขำเมื่อนักเรียนเขียนแล้ว ก็แจกลูกเลยนะคะตออาตาขออำขำ2บรรทัดนะคะลูกนะต่อไปข้อที่2คำที่2นะคะคำว่าปูนานักเรียนสะกดค่ะ สะกดไปกับครูเลยนะคะ สะกดว่าไงก็เขียนตามนั้นเลยค่ะปออูปู นออานา ปูนานะคะเสร็จแล้วคำที่3ค่ะคำว่ามีแพนักเรียนสะกดเลยค่ะมออีมีพอแอแพมีแพก็แจกลูกเลยนะคะคำที่4ค่ะคำว่า ชาลีนะคะ สังเกตนะคำว่าลิงครูไม่ได้กระดกลิ้นนะคะ ชอ อา ชา ลอ อี ลี ชาลีแป๊บเดียวเห็นไหมคะคำสุดท้ายของวันนี้ค่ะ คำว่ากะทินะคะ กอ อะ กะ ทอ อิ ทิ กะทิ เสร็จแล้วนะคะสำหรับ 5 คำในวันนี้วันอังคารที่ 20 กรกฎาคมนะคะ คุณครูออฟก็หวังว่าเด็กๆจะเขียนนะคะสะกดคำแจกลูกนะคะ รวมทั้งลายมือที่เขียนเต็มบรรทัดแล้วก็สวยงามอยู่นะคะ ส่งภาพมาให้คุณครูได้ชื่นชมไปกับเด็กๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ